สวัสดีครับ การยามเช้านะครับ เช้าๆนะครับวันอาทิตย์นะครับ ท้องฟ้ากำลังเปิดนะครับ เป็นสีสลัวสลัวเนี่ยนะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ อาหารให้ปลานะครับ ดูธรรมชาตินะครับ เบิ่งปลานะครับ น้ำก็บ่ขึ้นปานใดนะครับ ฝนตกสี่ห้ามื้อมาหั้นก็ขึ้นแหน่นิดนึงนะครับ ตามธรรมชาตินะครับ เช้าวันนี้อากาศสดใสครับผมนะครับ ท้องฟ้าเป็นสีคล้ำๆแน่นะครับ แต่ว่าแดดสิออกบ่ดูนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ก็บ่เช้าปานใดล่ะครับ หกโมงแล้วนะครับ ตะเว็นกำลังสิออกจากหลืบนะครับ ตอนนี้เราก็มาให้อาหารปลานะครับ จิบบิเอ่อบ่แม่นเบียร์แม่นล่ะ <laughs> จิบกาแฟยามเช้านะครับ ช่วงนี้เข้าพรรษาอยู่ครับพี่น้องนะครับ ปลานี่ก็ใหญ่อย่างเร็วครับ ปลาประมาณขวบขวบสิขวบเดือนแล้วล่ะครับ ประมาณสามอาทิตย์ เกือบสี่อาทิตย์แล้วนะครับ ปลาก็นะครับ ถ้าฝนตกนี่น้ำมันสิบ่บ่ใสนะครับ จะบ่เป็นสีฟ้านะครับ ฝนตก แต่ถ้าฝนหยุดประมาณสักสองมื้อสามมื้อนะครับสิเป็นสีฟ้าครามเลยครับนะครับ บรรยากาศโดยรอบๆนะครับก็เขียวชอุ่มนะครับบ่ได้พาเดินอัปเดตเบิ่งรอบๆนะครับที่นานะครับ เขาก็เขียวงามครับ ถ้าน้ำบ่ท่วมคือสิบ่มีปัญหานะครับ มื้อนี้เอาอาหารเม็ดกลางให้เพิ่นครับ เพิ่นสวบได้บ่เด้อ เม็ดอาหารมันค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นมา หลายเท่าอยู่ แต่ตัวใดมันน้อยมันก็สิกินบ่ได้ก็ต้องรอมันเปื่อยก่อน บรรยากาศยามมื้อเช้าอย่างดีเลยครับ ตื่นขึ้นมาเบิ่ง ท้องทุ่งนานะครับ จะมีความสุขอีกแบบหนึ่งนี่ ฝูงนก เดี๋ยวจักหน่อยฝูงนกก็ย่างบิน ผ่านนะครับบ่แม่นย่างแหมล่ะ นกมันต้องบินเอาเนาะ บรรยากาศอย่างดีครับ ช่วงเช้าธรรมชาติมากๆนะครับ อากาศสดชื่น นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ อยู่ ไอ้เทิงเถียงอยู่ในสระ นะครับ ก็เลยสิบ่เห็นบรรยากาศ ต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะพาย่างเบิ่งอัปเดตว่าความเปลี่ยนแปลงหลายบ่ นะครับ หลังจาก เอ่อ ปลูกเริ่ม เริ่มขุดเริ่มเฮ็ดมานะครับไผอันนี้เบิ่งติดตามได้นำที่ผ่านๆมาก็ได้ครับใน YouTube นะครับ ก็เห็นความแตกต่างหลายอยู่ครับ ปลาเพิ่นก็สิลอบๆแลบๆอยู่แถวนี้ล่ะ เพิ่นเคยได้กินในคนนะครับ เพราะว่ามายามใดก็สิ ถ้าช่วงว่างก็สิมานอนเล่นอาหารล่อ ก็เลยบ่ไปไสแล่นวนอยู่ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวสิเอาอาหารล่อเพิ่นก่อน เลาะหลายกินบ่หมด ต้องให้ทีละน้อยน้อย มาทางพี้ดีกว่าสีมันงาม อ่า มันสิกระทบกับแสงอีตะเวน อ่า มันก็ค่อนข้างอิ่มแล้วล่ะครับ มันกินหลาย <laughs> มันเม็ดใหญ่นำแหละมันกินยาก อันนี้จะเน้นปลาทับทิม ปลาทับทิม แล้วก็ปลาตะเพียน แล้วก็ปลานิลนะครับ แล้วก็ปลาไนก็สิหลายร้อยตัวคือกันครับปลาไน แต่บ่เห็นปลาไนมากินอาหารในหมู่ เห็นแต่ปลาทับทิม บ่เห็นปลาไน หรือปลาตัวอื่นสิเติบแล้วบ่จัก นี่แหละครับธรรมชาตินะครับ มาเฮ็ดมาก็เพลินดีคือกันครับ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ เราก็ถือว่าวันเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดของเรานะครับ แม้นเราสิบ่แม่นข้าราชการ แต่ว่าเราก็ถือเอาวันหยุดสัปดาห์นะครับ มาพักผ่อนนะครับ มาเบิ่งอ่าต้นหมอกต้นไม้ที่เราปลูกขึ้นนะครับ ถ้ามันมีความเจริญเติบโตเราก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเวลากกไม้เราปลูกแล้วมันใหญ่นะครับ ตัวนั้นก็สิเป็นด้านต้นกอไผ่ มันมีไผ่ ไผ่ ไผ่กินดิบ อ่า อิหยังเกาะ เพชรน้ำผึ้งกับสังอาณาจารย์อิหยังเพิ่นกกละสามร้อยนะครับ กินดิบได้ ก็ปลูกหลายต้นอยู่ครับ ประมาณ ไว้สิบ่แม่นประมาณสามสิบต้นอยู่บ่นะครับ ต้นไผ่ถ้า ถ้าหากมันติดแล้วมันสิเกิดหน่อเลยนะครับ ตอนนี้ทิศตะวันออกนะครับ ทิศตะวันออกเราก็สิปลูกพวกบักพร้าวแหละ ตำนานโคกหนองนาก็สิมีบักพร้าวบักม่วงนะครับ ไปทางพู้นก็บักสีดา บักทุเรียน ปลูกไว้ให้เทวดาเพิ่นเบิ่งคือว่าครับ เหลือ เหลือจากไอ้ พวก ศัตรูพืชนะครับก่อนสิได้กิน เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวสิพาย่างอัปเดตเบิ่งนะครับ ปลูก นะครับ เราปลูก อิหยังแหน่ในระยะในระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ก็เห็นความเปลี่ยนแปลง นะครับได้หลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้นั่งชมบรรยากาศเอาอาหารให้ปลา แล้วนะครับเดี๋ยวก่อนสิ ย่างเลาะๆเบิ่งนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับสำหรับ ไอ้ วิดีโอนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ อี พี นี้นะครับ อี พี นั่งให้อาหารปลาอยู่ข้างสระนะครับ เบิ่งปลามันลอยน้ำนะครับ เป็นธรรมชาติเพลิดเพลินอีก นะครับ อีกแบบนึงนะครับสำหรับคน มัก นะครับ ธรรมชาตินะครับเราก็สิเห็นปลาว่ายน้ำไปมานะครับ เพราะว่า มันลอยไปมาเพราะหยังว่าหัวอาหารมันอยู่นี่ <laughs> นะครับ อ่าเดี๋ยวเอาอาหารให้มันจักหน่อย อ๋อ ก็ให้ไปหลายแล้วล่ะครับ แต่ว่าให้ เพิ่นเพื่อลอยเล่นๆมาเบิ่งนะครับ แป๊บเดียวนะครับใหญ่เร็วครับปลา นะครับ แป๊บเดียวเองบ่ทันฮอดเดือนนะครับ แต่มันก็กินเก่งปลา ขนาดมันเล่นอยู่กับคนนะครับบ่ว่ายัง แต่กลางเว็น